เฮ้ยดูแล้วแม่งอินว่ะเหมือนเราได้รับพลังจากฮีโร่เต็มเลยเว้ย หรือว่าเราจะเป็นฮีโร่วะ
ฟันด้วยฟันด้วย
ขบคอเหม็น
เอาฟันด้วยใส่ฟันด้วย ฟันเขียวด้วยฟันต้องเขียวด้วย
เอาเพื่อเฮียอะไรวะ
ชิง ปิง ยี
เฮ้ยฮีโร่นะเว้ยไม่ใช่หมอลำบ้าบอคอแตกเฮ้ยเพื่อนไปแกล้งคนกันดีกว่า ดีว่ะชอบเฮ้ยแกล้งคนแบบป่ะ ไอดิวตัดงานอยู่ ตามมา
อุ้ยอะไรกันวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ เฮ้ย เฮ้ยไม่เลยเฮ้ยจริงจริง
เหมือนไม่
เฮ้ยเล่นอะไรกันวะโอ้โห
อะไรเฮ้ย
อะไรของพวกมึงวะไอ้เหี้ย
ไอ้อามาแล้วรอมันมาครึ่งชั่วโมงแล้ว มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จัดชุดใหญ่นะคนนี้รายนี้ชุดใหญ่
แต่งตัวเหี้ยเนี่ย
โอ๊ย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 
ไอ้อ้วนไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยกันวะ
สะใจวะ
เสียใจนะ
เราเวลานี้มานานแล้ว เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเอาต่อเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนรอให้มันตายใจก่อนดีกว่า
เอางั้นอ่ะ
รอให้มันตายใจเราจะได้แกล้งเนียน
ๆจัด โอ้สะใจ
แต่ว่าต้องตาสีขนาดนี้เลยวะ
คุ้ม
เราแกล้งแค่นี้นะ
เราเล่นยาวๆแกล้งยาวๆยาวๆเลยคุ้ม
ๆยาว คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มใคร คุ้มใคร
คุ้มกูมั้ง
เหี้ยอย่างแสบเมื่อกี้ โดนนะ
โดนดิที่เต็มหัวเลยสัส
เฮ้ยมันตบกูโคตรแรง
พี่โดนปะ
หัวปวดอ่ะ
โอ้โหโดนทุกคน
แล้วดูมันแต่งตัวไอ้สองคนนั้นแต่งตัวเหี้ยแม่งไม่รู้
โคตรเหี้ยเลย
เอาสีมาทาเป็นฮีโร่ชิบหายแล้วบอกเขาแตกเฮ้ยกูต้องเอาคืนมัน
เฮ้ยเอาคืนยังไงวะ
ปืนแม่ปืนแม่กูมีปืนอยู่
เดี๋ยวมันตาย
เหรอ
มันแต่งตัวเป็นฮีโร่ใช่ไหมเราก็เป็นฮีโร่ด้วยเว้ย
เอ้าจะเป็นได้ไงวะ
เดี๋ยวสั่งซื้อเสื้อเดี๋ยวสั่งในเว็บ ตัดเลย
ดูเหมือนมึงพร้อมนะ
นี่กูสั่งมาแล้วเดี๋ยวเขามาส่ง
ของมาส่งแล้วครับ
เฮ้ยอย่างไวเลย
คนไวเอง
เฮ้ย อย่างไวของคุณแล้วพี่เฮ้ยหน้าของคุณหน้าคล้ายๆใครวะ
อ้าวพี่ไม่ไปวิ่ง9คนละ9เหรอครับใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ผมไปทำงานต่อครับ
โอเค โอ้โหเลือกกล่องอะไรขนาดนี้
เลือกเลยเอาเลย
เฮ้ยกูขอเป็นสไปเดอร์แมนดีกว่า
ตามอเมริกาว่ะ
แบ็คแมนเว้ย เท่มันโคตรเท่เฟี้ยว
ไอสัตว์เดี๋ยวใส่แล้วกูมีพลังวิเศษเลยเว้ยเฮ้ยดูดิ
ใช่เหรอ
เสื้อกัปตันอเมริกามึงมาปีพลังพิเศษที่อะไรเนี่ย
มือที่สาม
กูสไปเดอร์แมนปล่อยใหญ่ได้
นะ เฮ้ยโอ้โหปล่อยสนามแตกกระจายเฮ้ยเป็นฮีโร่แล้วไปเอาคืนแม่งกันที่คุยกันไว้อะ จะแกล้งมันเดี๋ยวว่ามันรู้ตัวแต่เดี๋ยวมันไม่อยู่จะแกล้งแบบนอกบทละ
จะแกล้งไง
คอยดูไป นี่เดี๋ยวฉากต่อไปมึงสองคนจะเดินคู่กันมาเดินคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะแกล้งอะไรแม่งต่อดีว่าอะไรเงี้ยบ่นทำแบบว่านักเลงอะอะไรเงี้ยจะไปแกล้งคนในออฟฟิศต่อง่ายง่ายเหนียวอะ
เหนียวดิ
ปักเลย
แค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ โอเคพร้อมนะ พร้อมอ่ะ
พร้อมแล้วมา
กล้องพร้อมอ่ะ
ให้พูดแล้วนะให้ไปแกล้ง
ให้ไปแกล้งคนแน่นฟิตเอานะ3 2 1 action
ต่อดีกว่านะ ต่อเลยมันพูดมันอยู่ในออฟฟิศ
รอมานานแล้ว
โดนกูแน่
โอเคครับ ยอดเดี๋ยวฉากต่อไปจะเป็นข้างในในบ้าน ไปสองคนเดี๋ยวฉากนี้ insert เท่ๆออกมาจากม่านนี่ม่านอย่างเงี้ยเดี๋ยวออกมาแบบ
เอามาเปิดตัวอะไร
เท่ๆเท่
เปิดตัวเท่
ลอง
แบบเปิดอย่างนี้เลยไหม
ลองดูเท่ๆ เท่ๆเท่ๆรู้เลยนะทีละคนทีละคนเข้ามาเข้ามาไปร้องไง เดี๋ยวนับ3 2 1นะ
ออกพร้อมกันเลยป่ะ
พร้อมมาเลยพร้อมมาเลย วิ่งแรงนะ
โอเค
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ออก
มาแล้วพร้อมแล้ว
หน้าพังพร้อมนะ บิ๊กพร้อมเปล่า โอเค
พร้อมพร้อมครับผม
พร้อมนะครับผม record 3 2 1 action
วิ่งอะไรเนี่ย โอ้ย ไปหมดเลยหนวดเนิร์ดกูเนี่ย
แหละง่ายๆนะว่า
กูอยากให้
เฮ้ยเซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ด้วย เซ็นเซอร์กูด้วย เดี๋ยวเด็กใจแตกชิบหายแล้วมึง
แค่นี้มันไม่พอหรอกเห็นแล้วนะ
มึงเห็นใช่ไหม
กูไม่รู้ว่าได้เห็นหรอกกูเนี่ยเต็มเลย พอใจแล้ว
พอใจมึง
แล้วก็
แค่นี้เหรอถ้ากูออกมาเจ็บตัวแบบ
อาบน้ำอีกเป็นวันเลยทีเนี้ย
เฮียแม่งทายกันจักรแล้เลย
คุ้มไหมเนี่ยเฮียเฮ้ยดูดิมันล้างออกไหมเนี่ย
ไอ้เฮียแล้วบ่ายนี้มีสอบด้วยไอ้สัตว์
บ้าบอ แล้วบอกไงบอกให้กูแกล้งเต็มที่เลยวันเนี้ยเอาเต็มที่
กูรู้อยู่แล้วเฮียมันต้องมีเฮียอะไรกูว่าโคตรแม่งไอ้เฮียประชุมกันแค่นั้น
โคตรไม่คุ้มเลยเฮีย
แล้วมันนั่งยาวเนี่ยไอ้เฮีย ไอ้สัตว์เอ้ย
ล้างเป็นวันมันก็จะออกอ่ะก็ถ่ายนั่นแหละเดี๋ยวก็โดนแกล้งหรอก ยิ่งถ่ายแกล้ง